ที่คู่นี้กันบ้างดีกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะฮะคบแป๊บเดียวนี่จะห้าปีแล้วนะพี่อุ่น
ใช่นะครับ
จะพูดถึงคู่ของฟ้าษริกานะฮะกับคุณนัทกิจจริตครับ
ซึ่งแฟนๆ เอฟ ซี ของทั้งคู่นะครับก็ได้เห็นนะโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าช่อง YouTube ของคุณฟ้าเนี่ยบ่อยๆ
อืม
คุณฟ้าเขาก็จะมักแบบว่าขิงเรื่องฝ่ายชายบ่อยๆนะครับเจอเจ้าตัวให้คุณฟ้าเนี่ยอัปเดตความรักหน่อยรวมไปถึงขิงให้ชาวเน็ตฟังหน่อยว่าคุณนัทเนี่ยเขาน่ารักอย่างไรบ้างครับเชิญครับคุณฟ้าครับ
สี่ปีค่ะปีนี้ขึ้นปีที่ห้าใช่คุณมาคนชอบมาคอมเมนต์เออคนชอบมาคอมเมนต์เราก็แบบไม่ตอบก็ไม่ได้ไงชอบชอบแซวไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นเพราะเราก็ตอบไปเรื่อยไปเปื่อยไม่ได้คิดอะไรค่ะขำๆเพราะว่าคนชอบมาเล่นอยู่แล้วเราก็แบบชอบไปเล่นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้เหมือนรู้กันว่าแบบเขาเล่นเขาแซวสนุกสนุกจนแบบทุกคนแบบกล้าเล่นด้วยอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไปตอบขำๆเราสู้อยู่แล้วฟ้าชอบที่เขาเป็นคนมีความชอบที่ชัดเจนอะมี passion กับตัวเองแล้วก็หล่ออ่าแล้วก็สบายตาดีไงเราคิดว่าเขาเป็นคนตั้งใจนะเวลาเราเห็นเขาตั้งใจแล้วเขาเขา ทำงานเนี่ยมันไม่ว่าจะเป็นใครนะรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์
แหมชอบการที่คุณฟ้าเขาบอกว่าก็หล่อเออ
ดูแล้วมันสบายตาดี
ใช่ สวยหล่อทั้งคู่แล้วก็ฝีไม้ลายมือการแสดงยอดเยี่ยมด้วยนะครับ
จริงๆ
ติดตามผลงานได้โดยเฉพาะเวลาแสดงหนังนี่เก่งมากทั้งคู่
เออนะฮะคู่นักแสดงตัวจริงเลยนะอันนี้แบบหูสาย
ใช่ตัวจริงครับ
inner สายแบบอินจัดๆเลยคุณผู้ชม่ไม่แปลกว่างานของเขาเป็นงานคุณภาพเพราะนั้นเลยนะฮะยังไงก็
ใช ใช่
happy กับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ครับ